ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีชาวพี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการปล่อยเอฟเฟกต์มอนิเตอร์นะครับซึ่งตัว Mix ALTOLIVE นะครับตัว 1604 ก็มีลูกค้าซื้อไปใช้งานเยอะนะครับปกติแล้วก็บางท่านก็อาจจะปล่อยไปเฉพาะ main output ก็คือเป็นระบบ PA นะครับแล้วก็มอนิเตอร์ก็ปล่อยไปนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับตัว ALTOLIVE 1604 เนี่ยมันยังสามารถปล่อยเอฟเฟกต์ไปมอนิเตอร์ได้อีก2 aux นะครับนั่นก็คือ aux 1กับ aux 2นะครับซึ่งตัว mix รุ่นนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็4 aux นะครับแล้วก็ aux ที่4มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานเนาะตัว Mix Alto รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับเป็นรุ่นที่เสียงดีราคาก็ไม่แพงครับผมราคาก็อยู่ที่ 15,650 บาทครับผมณปัจจุบันนะครับการต่อ aux นะครับก็จะมีนี่เลยครับตรงนี้เลย aux send นี่ aux send 1 2 3 4นะครับเราก็เลือกใช้งาน aux ได้เลยว่าเราจะใช้งานกี่ aux นะครับซึ่งผมจะสมมุติยกตัวอย่างมาแค่1 aux ก็คือผมจะต่อใช้งาน aux ที่1เพราะว่า เอฟเฟกมันปล่อยได้เฉพาะ aux 1 aux 2นี่ครับผมเรามาดูว่ามันปล่อยตรงไหนนี่มันจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับDFX out to aux 1นะครับแล้วก็ aux 2เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ผมก็หยิบยกนะครับเอาตัวตู้ลำโพง นี่แหละ Phantom นี่แหละมาลองเสียงอ่ะผมก็ต่อแล้วครับนี่ ต่อออก aux 1เนาะผมจะใช้ aux 1เป็นมอนิเตอร์เสียบสัญญาณเข้าตู้ลำโพงก่อน นี่ออกตู้ นะครับอ่ะผมเสียบไมค์ช่องที่1เรียบร้อย แล้วก็กดนะครับ อ่ะปรับ gain สักนิดครึ่งหนึ่งคอมเพรสเซอร์เปิดนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น EQ flat ไว้ก่อนอันนี้ก็เป็น aux monitor อันนี้ main นะครับ ขึ้น มันจะใช้งานร่วมกันนะครับตัว aux ก็คือจะมีตัวนี้แต่ละช่อง นะครับก็จะอยู่ช่องนี้นะครับ ช่องที่1ก็ aux 1อันนี้ก็มาปรับตรงนี้ด้วย aux send ขึ้นมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับถึงจะดัง ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็ค1 2 3 4 5ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม pre กับโพสด้วยนะครับถ้าเราจะ ให้ตรง volume ตรงนี้นะครับไม่ตามสไลด์ด้านล่างนะครับแล้วก็กดเป็น pre ได้นะครับผมก็คือมันจะแยกให้นะครับจะไม่เกี่ยวกับสไลด์เลยเห็นไหมครับเรากดปุ่มตัวนี้ลงไปนะครับมันจะปรับแยกเวลาเราเอา PA ลงมอนิเตอร์มันก็ยังไม่ลงนะครับถ้าเกิดว่าเรากด โพสขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่กดปุ่มตัวนี้ลงเวลาเราสไลด์ลงอ่ะมอนิเตอร์มันก็ลงด้วยกับ PA นะครับอันนี้เราสามารถกดแยกได้นะครับเป็น pre กับโพสนะครับ นี่นะครับถ้าเราอยากเอาสไลด์ลงโดยที่มอนิเตอร์ยังคงที่อยู่นะครับเราก็กดตรงนี้ลงนะครับนี่โอเคครับคราวนี้นะครับ มอนิเตอร์เรามาแล้วบางท่านนะครับก็ จะใช้ EQ มา cut อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ก็คือต่อจาก aux เนาะไปผ่าน EQ Equalizer แล้วก็ไปที่ Power Amp อย่างนี้ก็ต่อได้ครับไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าในตัวมิกเซอร์รุ่นนี้มันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีปุ่มให้เลือกการใช้งานว่าจะเป็น main out หรือ monitor นี่ครับมันจะมีบอกอยู่ครับผม เราสามารถใช้ EQ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ได้ แล้วก็ main out ตรงนี้เราก็ต่อไป EQ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ EQ ที่เราต่อไปร่วมตรงนั้นในการปรับแต่งส่วน EQ ในตัว mix เราสามารถ cut เป็นมอนิเตอร์ได้ ถ้าหากเราอยาก cut monitor ก็แค่กด ตรงนี้ลงไปครับปุ่มนี้ครับ on aux 1 2 out นะครับ main นี่มันจะเป็นการกดเด้งขึ้นครับผม มันจะเป็นของ main output เรากดเป็นมอนิเตอร์ครับ ถ้าอยากใช้ EQ ตัวนี้ cut monitor เราก็ใช้งาน cut ได้เลย กด on ครับใช้งาน EQ อ่ะเรา boost ลองดูครับ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะ อันนี้เราจาก EQ ตัวนี้เป็น main output เราใช้เป็นมอนิเตอร์ได้ ในกรณีที่เราไม่มี EQ มา cut monitor นะครับ ก็ใช้ EQ ในตัว mix รุ่นนี้เลย เพราะว่า main out เราก็ต่อไป EQ นอกที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น15 band 31 band อย่างนี้ครับ เราก็ใช้ตัวนั้น cut เราก็ใช้ตัว mix cut monitor แทน ต่อมานะครับเราก็มาเลือกเอฟเฟกนะครับว่าเราจะใช้โปรแกรมที่เท่าไหร่นะครับเอฟเฟกมีให้เลือกทั้งหมดก็จาก 00 ถึง 99 โปรแกรมนะครับ อันดับแรกเลยเรามาเปิดตรงนี้ก่อน ปกติแล้วนะครับ ตรง volume ตรงนี้นะครับ ตรง aux return ตรงนี้ aux 4นี่ปกติแล้วก็ขึ้นครับ เพราะว่ามันจะเป็นของ main out ด้วย กดฝาก main ครับผม main output ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็กดไว้เลย ครับขึ้นมาก่อนเลย ต่อมาเดี๋ยวผมลองทดสอบเสียงก่อนนะ ปล่อยเอฟเฟกนะครับที่ช่องเลยนะครับ สำหรับนะครับตัวปุ่ม B ตรงนี้นะครับ ก็กดเด้งขึ้นมานะครับ ให้มันใช้งานร่วมกับสไลด์นะครับ ถ้าเกิดเรากดเป็นโพสไปนะครับ เสียงเอฟเฟกไม่มานะครับ ไม่มา aux 1 2นะครับ ให้เรากดให้มันตามสไลด์เลย โอเคครับ คราวนี้ เราก็ มา เอาตัว volume นะครับ ตรงนี้ขึ้นนะครับ aux 4ขึ้นด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่ม volume ที่ DFX out to aux 1นะครับฮัลโหล ก็จะมีเสียงนะครับก้องกังวานมาแล้ว นะครับ ก็มีแค่นี้ อันนี้ก็เป็น volume output ของ aux อยู่แล้วนะครับ aux send อันนี้ก็จะเป็น aux 4 aux 4ก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกนะครับ ฝากเอฟเฟกปรับไปที่ช่องที่ 4 นะครับ นี่นะครับ ปรับตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ทดสอบ ความดังของเอฟเฟกที่ aux 4นะครับ aux 1ก็เป็นความดังของ aux monitor อันนี้ก็มีเอฟเฟกนะครับ ดังเบาเราก็สามารถปรับอยู่ตรงนี้ได้ ฮัลโหล ถ้าเป็น aux 2อยากให้ออกด้วยก็ปรับตรงนี้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเราก็จะมีปรับตรงนี้ครับ DFX to aux 1 2 แล้วก็มีตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ เป็น aux send channel ที่ 4 นะครับ aux ที่ 4 ตรงนี้ ขึ้นแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นของ main out นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน เอฟเฟกไป aux นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็เพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามันมีวิธีการ นอกเหนือจากนี้ไหมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับ แนวทางให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อนะครับ mix ALTO นะครับ ALTOLIVE รุ่นนี้ไปแล้วก็อยากรู้วิธีการปล่อย เอฟเฟกนะครับออกมอนิเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมครับช่างฟองก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ